สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพาแซ่บกับขนมจีนน้ำยาค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนน้ำยาธรรมดาเฮานี่ล่ะ ใส่กระชายใส่ผักใส่พริกใส่อะไรธรรมดานี่เลยค่ะ อู้ ล่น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  ไม่ได้กินนานมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นานมาก ขนมจีนเห็นบ่เห็นแต่ผัก ทุกคนอันนี้คือ ขนมจีนนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำยา ก็น้ำยาหยังวะ น้ำยาปลาร้าซื่อๆนี่ หิวข้าวว่าลองร่ำทำเพลงมาแล้วจ้ากินข้าว ผัก มีแครอท อร่อยมาก เห็นขนมจีนเหนียวเหนียว มืดปะจ๊ะ บ่เห็นหุงไฟ อันข้างนอกฝนตก พริกหวานนะคะ พริกหวานเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหั่นเห็ดอัน ชิคเก้นมีคาชูนัท หั่นเห็ดอัน ผัดไก่เม็ดบักม่วงก็เลยเหลือซ้ำนี่ แต่บักพริกอันนี้เหลือเป็นหน่วยอยู่ ทุกคนค่ะขนมจีนแซ่บแซ่บน้ำยาปลาร้า เอาลูกชิ้นงัวใส่ ลูกชิ้นเนื้อ ทุกคน ผักกาด กะหล่ำหวานมาก อันนี้ผักซี่เด้อจ้ะ หิวข้าว พริกป่นด้วยจ้ะ เอาพริกป่นราด ใส่เส้นมาหลายหลาย หิว สองตีนสองมือเดี๋ยวความหิวทุกคนค่ะ เส้นก็ยาวแฮง มันแซ่บคักค่ะ โดนๆ กินนะพี่น้อง มันยังแซ่บ มื้อนี้แฟนลุงบ่อยู่เฮือนเด้อจ้ะ วันพฤหัสแกเข้าออฟฟิศ ก็เลยมีโอกาสได้กินข้าว มีโอกาสได้กินปลาร้าเนาะ ปกติแฟนลุงอยู่ลาวก็สิมักกินตั้งแต่พวกชีส พวกอิหยังลาวล่ะจ้ะ เปลี่ยนมือกัน มือนี่บัง พริกหวานคือหวานแฮง หวานและกรอบมากนะคะ เปลี่ยนมือนะคะ มือนี่บังแสง อร่อยมาก ลูกชิ้นหอมหอมพี่น้อง พริก พริกอันนี้เผ็ดเผ็ด <laughs> พริกตัวนี้เผ็ดมากเลยอะ นึกว่าจะบ่เผ็ดแฮง กะหล่ำ กะหล่ำอันเนี้ยเอาไปผัดน้ำปลาแซ่บแซ่บ สดน้ำแบบเลิศแฮง ดูความตะกะตะกาม หิวข้าวใส่มาเต็มจานเลยจ้ะ จานใหญ่ๆ พูนๆ ทุกคนค่ะ ย้านเป็นแฟนลุงมาก มาหายไห้เด้อบาดเนี่ย ห้องเหม็น อร่อยแซ่บ แซ่บหลาย กะหล่ำกรอบกรอบ ทั้งหวานทั้งกรอบทุกคนค่ะ บ้านเขามันเมืองหนาวแล้วผักมันกรอบ บ่ไหว เผ็ด เผ็ดเกินไปกินไม่ได้ นึกว่าไม่เผ็ดมาก บักพริกเผ็ด หิวข้าว หิวข้าวกินบ่ฟังฟ้าฟังไฟเลย ทุกคนค่ะ เผ็ดจนเหงื่อไหลเลย ย้อนบักพริกแดงๆ ตัวเมื่อกี้อะ สีเขียวบ่หวาน เอาบาดนี้อิ่มแล้ว รุ้งซ่าพาแซ่บขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ มีหยังสิเอามาสู่กินให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย